ครับตัวนี้เป็นกีตาร์โปร่งยี่ห้อ Yamaha รุ่น เอฟ จี หนึ่งห้าหนึ่ง บี ครับก็เป็น Yamaha ป้ายส้ม Gen สองนะครับปีผลิตตัวนี้ก็ประมาณปีหนึ่งเก้าเจ็ด ประมาณหนึ่งเก้าแปดศูนย์นะครับ สเปคไม้ก็เป็น all laminate ครับ top ก็เป็น spruce นะครับ back side เป็นมอฮอกกานีคอเป็นมอฮอกกานีนะครับ คอหลังก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับคอมอฮอกกานีก็สภาพดีครับคอ ลูกบิดปั๊ม Yamaha Japan นะครับเป็นแบบฝาครอบเงาสวยงามครับ สลัดขันบน fingerboard rosewood bridge rosewood นะครับสายเป็นไม้เบอร์สิบเอ็ด touching มา สองจุดเจ็ด ได้ครับ ครับเสียงก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Yamaha เอฟ จี หนึ่งห้าหนึ่ง บี นะครับ อันนี้ก็เป็นงาน Made Japan ครับปีผลิต หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ได้นะครับ ราคาเริ่มที่เปิดตัวตอนนั้นก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เยนนะครับ ขอบคุณครับ